กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานก
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
สลไม่เสื่อมคลาย
ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
เข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชัยนาทและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
กิจกรรมที่สำนักงานเข้าร่วมกับจังหวัดชัยนาทดังนี้
และเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานร่วมกิจกรรมเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
พันธกิจที่เรามี
พระมหาเจษฎาราชเจ้าและมอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น
ครบถ้วนที่มวลมิตร
เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ภารกิจเราสำคัญ
พร้อมร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาด
การทำงานต้องปลอดภัย
ตลาดบางกระเบื้องหมู่สี่ตำบลบางหลวง
สุจริตและโปร่งใส
อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ที่จัดโดยจังหวัดชัยนาท มีนายสมบูรณ์ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธี
มีเครือข่ายร่วมกัน
และในวันที่สองเมษายนเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
ทำความสะอาด
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ณโรงเรียนสาครพิทยาคมหมู่ที่สี่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
ี
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สยามบรมราชกุมารี
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจให้รุ่งเรือง
ที่จัดโดยจังหวัดชัยนาท มีนายสมบูรณ์ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธี ภารกิจของสำนักงานตามแผนปฏิบัติการในรอบสัปดาห์ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาอนุมัติให้การรับรองสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการหรือมยส ตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน สี่ แห่ง โดยมีนางสุภรินทร์เสนาธง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการประชุมท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทเป็นกรรมการและเลขานุการ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาท และผู้เกี่ยวข้องรวม เจ็ด ราย สอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท จัดประชุมคณะอนุกรรมการสรรหาอนุกรรมการฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง ในคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชัยนาท เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้สมัครฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง และเสนอชื่อต่อคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชัยนาทต่อไป โดยมีนางสุภรินทร์เสนาธงรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในการประชุม ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้เกี่ยวข้องรวม สิบเอ็ด ราย
จ้างต้องอยู่ดี
สาม กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดชัยนาท
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
และลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทจำนวนห้าแห่ง ประกอบกิจการรีสอร์ทจำนวนสาม
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
แห่งประกอบกิจการฟาร์มหมูจำนวน หนึ่งแห่ง
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
และประกอบกิจการเลี้ยงปลากระเบนจำนวน หนึ่งแห่ง
เรียกชื่อหน่วยงานก
ลูกจ้างผ่านการตรวจทั้งหมดสิบห้า คนเป็นชายสองคนเป็นหญิง
สลไม่เสื่อมคลาย
สิบสองคน พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจำนวน หนึ่ง แห่ง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
พนักงานตรวจแรงงานได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป สุดท้ายนี้ขอสรุปสถานการณ์ด้านการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
สิบเก้า ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชัยนาท
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
ณวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมจำนวน สิบเอ็ด ราย รักษาหายกลับบ้านแล้วทั้งสิบเอ็ดรายไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เป็นระยะเวลา
พันธกิจที่เรา
สามสิบห้าวัน
ครบถ้วนที่มวลมิตร
สสค.ชัยนาท คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ภารกิจเราสำคัญ
ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป
การทำงานต้องปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
สุจริตและโปร่งใส กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย